เอาแล้วไม่ผู้ขา
อันนี้แจ่วฮ้อนขาลายพี่น้อง
เดี๋ยวก็เอาหมอมา
พอสินขาลั่ง ลำบางใหญ่
อันนี้กินได้ปลา
เป็นพยาธิบ่น้อนี่
บอบอจ้าบอ อันนี้ปลามีประโยชน์ปลาราคาแพงปลาต่างประเทศ
อื
ปลาย่ำแซลมอนเป็นได
ม
สายลุยยวนทางพุ่น
อ๋อเชิญเลยครับบัดนี้
จ้า แซลมอน ละลายในปากบ่ หวานเป็นบ่เนื้อหวานเนื้อนุ่ม มาพี่น้องกำนันสิพามากิน ลาบเป็ด ลาบเป็ดยโสบ้านสางแต่แต่ว่าอยู่เสลภูมิเด้อพี่น้องเพิ่นมาเปิดสาขาอยู่เสลภูมิ ตรงข้าม นี่อยู่ในบริเวณโฮมวัสดุโฮมวัสดุ ตรงข้ามปั๊มน้ำมันนี่เด้อพี่น้อง อาด กว้างขวาง ลาบเป็ดยโส ร้านเพิ่นกว้างขวางดีพี่น้อง โอ้เป็นตะนัง
แล้วก็พัดลมนี่ล่ะมันเกินบ่
เอาเพิ่นมีห้องแอร์นำบ่
เกิน อยู่ใกล้แดดนะ
ฮ้อนที่ที่นี่ละผมว่า บ่
โต๊ะยาวมา จ้ะ เอาโต๊ะนั่นปะเอาโต๊ะทั้งคุณกำนัน จ้ะ มามา
เออนี่ล่ะ
นั่งฮะ
ให้เดินคือสอบคักๆได้ไหม เอ้ยสิให้เสี่ยงกันเลยไม่งามกิน เนาะแม่นจ้ะ
เลยค่ะ ด้วยสองคักๆแน่
นี่ไก่ตัวไอ้จะเข้มแล้วก็เย็บขึ้นมากิน
เอา
ไม่ถ่ายรูปก่อน
มื้อนี้เฮามา
มามาถ่ายรูปก่อนจะแตกออกไปกิน
อาแนะนำร้านกำนัน
ลาบเป็ดยโส
ลาบเป็ดยโสบ้านจางแต่ค่ะ
โอ้อยู่บ้านสากแค่แต่ไผ่พงศธรตอนนี้
แมนค่ะ
จ้าบ้านสังแต่แต่ว่าเพิ่นมาเปิดอยู่นี่
เออคน
นี่ไงลูก
เพิ่นคนยโสเนาะ
ไหนไผ่มากินนี่ต้น
ใช่ล่ะ
เพื่อนเขาเจ้าเหมือน
โอ้
อืม
เขาเจ้าเปิดใหม่บ่ร้านเปิดใหม่บ่
ผมก็เพิ่งได้มาเป็นครั้งแรกเหมือนกันล่ะ
อืม
รู้ละ
มาลองซิมเบิ่งเนาะ
เฮ็ดดีอยู่ครับ
จ้ะ
พอลองซิมแซ่บแล้ว
บ่
เอาเคยมาแล้ว
อ่าสองสามสาวนี่เพิ่นมาแล้วพี่น้อง
อร่อย
อืม
อร่อยค่ะ
สามสาวทีมงานสายลุยเฮา
อาหารก็สะอาดดีค่ะร้านก็โอเค
อืม
สะอาดสะอาด
อืมบริเวณกว้างขวางดีเนาะเพิ่นมีห้องแอร์พร้อมบ่
นั่นเอง
เออ
อ๋อเพิ่นมีห้องแอร์พร้อมเด้อพี่น้อง
ที่ ไอวี
นี่ วี ไอ พี
บ่
ตำกุ้ง
จ้ะ วี ไอ พี ห้องห้องแอร์
หมายความว่า
ห้องพิเศษ
เออคัน
อืม
พี ไอ วี นี่
จักแล้ว
ของผู้หลักผู้ใหญ่
จักแม่นอิหยังแล้วก็มันจะวี
<laughs> แขก
ไอพี
พีไอ วี
เอาเราทะเล
วี ไอ พี
บ่
จ้ะ <laughs> เจ้าเจ้าสลับโต
เออเว้าบ่ถือก็จะเว้า
ทะเล
อ่ะสั่งอีหยังเนี่ยก็เฮา
เหลามันเกาเหลา
อยากแล้วบอกมา
ทีนี้เราเป็นผู้สั่งทีนี้เลย
เอาสั่งมาเพราะว่าเพิ่นนั่นเคยมากินเด้
ได้เบิดอยู่ไหมในเมนูนี่
อืม
เอาแก้วฮ้อนน้ำบ่ อันเมื่อนั้นไหมเขาเอิ้นอิหยังแก้วฮ้อนแก้วฮ้อนบ่
แจ่วฮ้อนบ่
อืมอันคาร่า ใส่ละอันนั้นมัน แม่นแก้วฮ้อน
แมน แมน
เขาเอิ้นเจ้าฮ้อนบ่วะ
อืมแจ่วฮ้อน
เอาเด้อ
มีลาบเป็ดแต่ว่าร้านร้านเพิ่นชื่อว่าลาบ
แจ่วฮ้อนขาลายที่เขาเอิ้นน่ะแจ่วฮ้อนขาลาย
แจ่วฮ้อนขาลาย
เอาสองชุดบ่
สองชุด
เอาสองเนาะ
จ้ะ
สองชุด หยังอีก
เจ้าได้หยังแล้วเนี่ย
ลาบเป็ดแต่แล้ว
ได้ได้อันตำอันอันตำเหลาทะเล
บ่เอาแล้วข้อยบ่อยากเจ้าอยากเจ้าก็เอาเอา
จ้ะ
มันพ่อใหญ่กำนันเอาลาบเป็ดบ่
เจ้าเอาบ่ลาบเป็ด
เอา
เอา
เพิ่นเล่ามา
เออ
อยากเอามาให้ยายดีกินซีมน้อง
เออ เอา เออเอาซีมเบิง เฮาตอบสิได้อัน
ร้านซิมเบิ่งอยู่หั่น
ฮะ
ร้านซิมเบิ่งอยู่
ลาบเป็ดหนึ่งเนาะ
โอ้คันอยากซีมเบิงคักเนาะ
ลาบเป็ดหนึ่งยังอีก
ลาบเป็ดหนึ่งแจ่วฮ้อนขาลาย
แก้มห่อนแก้วห่อนสอง
สอง แจ่วฮ้อนขาลายสองแล้วก็ตำทะเล
จ้า ตำเหลาทะเลเอาตำยังอีกบ่
เหลาตำเหลาทะเล ข้าวเฮาเด้เฮาบ่เอาบ่ข้าว
เอาตัวเนาะ
เขาเฮาอยู่เทิงรถนี่
ข้าวเหนียว
โอ้ยข้าวเหนียวเฮาอยู่
เฮา
จะอยากอาย
เทิงรถ บ่อยากอายเอามานี่เลยของข้อยก็ไม่
บ่ได้อยากอาย
เขาบักหลายนึงย่าย
เดี๋ยวไปไม่เอาไปจ้ะ
เขาเจ้า
โอ้บ่ได้สั่งน้ำเด้บ้านน้ำเฮาน้ำหยัง
ข้าวเจ้าก็มีข้าวเหนียวก็มีของเฮา
เอาน้ำยัง
เอาน้ำโคกบ่เนาะ
น้ำโคก
จ้าน้ำโคกจ้าจ้า
กำนันกินบ่นะเอาน้ำโคกจ้ะ แล้วก็
เดี๋ยว
อิหยังอีกเนี่ยเพิ่นแนะนำอิหยังอีก
โคกใหญ่เนาะ เอาโคกใหญ่บ่
ค่ะ
โคกใหญ่เนาะ หรือน้อย
จ้าโคกไงตัวเฮามันหลายคนเนาะ
เจ้าสิ
เมนูแนะนำนี่เด้
เออเอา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 
โอ้อันนี้เฮาเอาแล้วโอ้เป็นตาแซ่บอีหลีอันนี้พี่น้อง เป็นตาแซ่บอีหลี
แนะนำ
ลาบเนื้อลาบผ้าขี้ริ้ว
โคกใหญ่อะไรบอกมาอีก
เฮาบ่เอาตับหวานติ
เอาทำไม
เอาตับหวานเนี่ย
เอา
เอาทำไม
จ้ะ
เขาเฮ็ดแบบใดหึ
กะหวานเด้อ
นี่
จังเดี๋ยวจะ
ตับหวานเนาะ
ตับหวานเพิ่นลวกเด้ตับหวานตับหวานเนื้อ อืมเอาสองมาดาว
หวานเท่าใดสองบ่
จ้ะสอง แล้วก็
ถูกถุงเลยพอ
แซ่บเด้
เดี๋ยวก็จะห่อ
ฮะ
แซ่บเด้ แล้วก็อิหยังนี่
ประเภทยำนี่มี
ต้มมาบ่มื้อนั้นเอาต้มยำหยังมื้อนั้น
อือต้มแซ่บ
เอาเฮาเอาอันนี้แล้วเด้เฮาเอาแจ่วฮ้อนแล้วมัน
อิหยังรึเราซดจนว่าพอแห้งแหมอิหยังรึเราว่าแซ่บแซ่บเราซดแต่สองคนเราแหมอิหยังรึเราอิหยังรึนี่ล่ะเราลืม
นั่นนั่นล่ะต้ม ต้มเด้บนต้มเด้อันนั้นแม่นบ่กับแจ่วฮ้อนบ่ฮะนี่แม่นแจ่วฮ้อนบ่ มันแซ่บ
เราซด
แซ่บ
เออ
นี่เด้อป้าด
เอาจังเอาอีก
หนึ่งสองสามสี่ได้
โลโก้ช่องสามบนตัวนี้พี่น้องสาขาเสลภูมิ
ได้สี่อืม เป็นว่ามาแต่มันพี่จักหน่อยอยู่
อืมหมู่เจ้าเคยกินหมู่เจ้าก็แนะนำตัวข่อยในหยังตัวข่อยบ่
เคยกินเที่ย
เอาก็แนะนำ
เคยกิน
เดียว
มานั่นแหละจะว่าแนะนำมา
เคยกินเที่ยเดียวนั่นล่ะ
ต่อไปสิได้ไม่เป็นเจ้ามือ
นี่ นี่เด็ดต้มแซ่บ
หมูบ่ หมูบ่หมูบ่รึอั่นก๊อบๆหมูบ่รึเราต้มแซ่บหมูบ่รึ
จาก
แม่นแม่น
ต้มแซ่บ เอาสั่งแหม่อัน
ตำถ้าเอาเขียนต้มแซ่บบ่แม่นบ่
เอาอีกบ่ ต้มแซ่บบางซี่บ่
อือ
ซื้อวางใด
มีมีซื้อบ่อยู่ห่ะ
จักบ่มี
ต้มแซ่บจิ้มจุ่มต้มแซ่บ
ต้มยำ
อันนั้นขาลายนำบ่เขาถือหมูให้เจ้าเด้
เขียนไว้ราคาไล่แล้วนี่
เออเอาโอเคไปบัดเอาไปซะก่อนจั่งจั่งคิดพ้อมันสิบ่ได้กินเนาะ
มีฮอดต้มต้มแซ่บเนื้อลายเป็นหยัง
หึ
เนื้อลายมันเป็นเนื้อเด้
นี่ละเนี่ยไล่ขาไล่นี่แหละ
เออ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 โอเค
เอาเขาเขียนว่าแก้วห่อนนี่ล่ะ
เออเกาแก้วฮ้อนนี่ล่ะบ่อันต้มแซ่บต่างหากบ่เอา
อันเดียวกันเด้เนาะ บ่นี่
จะ
อืม
แก้วห่อนเอาแล้ว
เฝ้าเอา
แจ่วฮ้อนก็เอาคือเก่าตัว
เออแก้วฮ้อนเอาคือเก่าเอาเอาซ้ำนั้นซะก่อน
เออเอา เอาสั่งไปซะก่อน
อืม
เอาสิบ่อันนั้นมามาลูกหลา
เดี๋ยวเราจังสั่งอีกเนาะ
ลูกลาลูก
มา
จ้า
ลูก
มาเด้อผู้หนึ่งเพิ่นเสียเลียดมาใหม่
มารับมารับออเดอร์นำแม่
เพิ่นต้องการอาหารนี่
ยังสิเพิ่มไม่ดอก
สั่งไปแล้วเดี๋ยวจังเบิ่งอาหารพี่น้องมีอะไรบ้าง
โอ้ว่ายังไง
กับข้าวมาแล้วเด้อพี่น้องว่าแซ่บแซ่บเอาอีหยังมาก็เบิดพวกหนูหิวว่าซั่น
อืม
เพิ่นว่า อันนี้เหลาทะเลเด้อพี่น้อง
ตั้งเซียวหิวก็จะไปบอกเขาสิ
อืม
ทางเซียวว่าเซียวน้อมบ่
แล้วพวกแม่หิวว่าซั่นว่า
ไป
อันนี้ล่ะเซี่ยวนี่ล่ะอย่าบอกเขานั่นล่ะ
อันนี้เป็นผักของอ่าแจ่วฮ้อนเด้อพี่น้อง
อย่าบอกเขา
ทีมงานเฮา ทีมงานเสือคือสวยแท้มื้อนี้
ผู้ใดแน่นั่นคือไปนำกัน
เสื้อสีม่วงสวยสวยพี่น้อง
มาบริจาคค่ะเรื่องบริจาคเลือดเรื่อง
เสื้อทีมงานเฮา อืม
สิงห์พรสวรรค์
บริจาคอาหาร
อืม
เจ็ดปีที่
เทิงเทิงมาบริจาคกัน
เพิ่นมาเฮ็ด
บริจาคเลือดพี่
ข้าวนมเอ่อบริจาคเลือด อันนี้ผู้เพิ่น กล้าหน่วยกล้าตาย บริจาค
แนวนา
เป็นตัวอย่างให้กำนัน
แนวหา
แนวนา
เออเป็นตัวอย่าง
ตลอด
ขนาดกำนันยังบ่กล้าเลยพี่น้องความดันสูง
กล้ากล้าเลียดบริจาคบ่ได้
เลือดบ่ได้เป็นความ
เออ เลือดบ่ได้
ไปตรวจแล้วเขาบ่เอาบ่
ดัน
อืม
เห็นบ่ในรูป
เออ
เป็นความดัน
เป็นความดัน ก็เลยส่งผู้ซอย
จ้า
บริจาคแทน
แต่ละวัดก็บ่ได้เลือดจาง
ตัวแทน
เอาพญาจารย์มายังสิบ่ได้แฮะ
ตัวแทนกำนันเอาซิมมึงกันน่ะซอย
แม่นบ่ ม่อนโตของแท้บ่
ซอยดาว
แม่นบ่
ให้เป็นซอยที่เบิ่งก่อน
ซิมมึงกันน่ะอ่ะชิมชิม
สิสิได้แน่แต่ไส้น่ะเดี๋ยวเบิ่ง
รสชาติเป็นยังไง
มันก็อร่อยตัวค่ะ
ซิมซะก่อน
บ่ซิมก็เบิ่งอาการแล้วเพราะว่าเคยมาเที่ยนึงแล้วอร่อยที่สุด
เออเพิ่นเพิ่นเคยมาพี่น้อง
อร่อยแล้วมันได้หน่อย
อืม
แม่นมันได้หน่อย
มันได้แซ่บกินพอกระเทิน น้ำจิ้มเอามาจิ้มหยังนี่ ลวกตับบ่
แก้ว
เป็นจังได รสชาติเป็นจังได
อากาศมัน
นัวบ่
จ้า
รสชาตินัวพี่น้อง
กินปลาแดก กินปลาแดกบ้านเฮานะ
เหลาทะเลเด้อพี่น้อง
บ่ทันได้ซิมอยู่มันหลุดลงคอหรือมันแซ่บหลาย
จำตำบักหุ่งน่ะ
<laughs> บ่แม่นบ่มีแข้วบ่เนาะ <laughs>
แต่ว่ารถมัน
นี่ไม่ไม่ตะเกียบนี่ก็นั่ง
ว่าไป
รถมันบ่จัดเลยรถมันพอดี
แซ่บไปแล้ว
ของดีได้ผ่าน
จ้ะขอบคุณมาก เตรียมไว้พี่น้อง
รสชาติพอดีพอดี
อืมรสชาติพอดีนัวดี
รสชาติพอดีจ้ะ
ยับเข้ามาเด้อสารวัตรเอ๋ย
บ่บ่เค็ม จ้าจ้าคิดว่าค่ะ
ยับเข้ามา
จุ่มๆกัน
มันเก่าไปข้างบนเว้ยเพราะว่ามีสองชุด
อันนี้ชุดสองแมนจ้ะไว้นี่ละบัดมันจังถึงกัน
นี่นี่นะต้องจุ่มใส่
บ่
อืม
กันรวด
อันนี้จังเสียว
เออเอายับมาพี่กันนะถูกต้อง
จังสิถึง
เจ้าก็อยู่ไกลเนาะเจ้าก็ยับไปมันจะได้เป็นผ้าเดียวกันเนาะ
ขนาดอัน
เอาเดี๋ยวรออีกหลายเมนูอยู่พี่น้อง
บ่มีแขวได้เนี่ย เอาแล้วไม่บ่ขาด
อันนี้เจียวฮ้อนขาลายพี่น้อง
เดี๋ยวก็เอาหม้อมา นี่เดี๋ยวตั้งหม้อ
เจียวฮ้อนขาลายเนี่ยแล้วก็จะเอาหมอมาตั้ง
บ่เอาน้ำทุกไปก็ได้เปรียบแล้วเจ้าสิ ลองเบิ่งกะติเสียเปรียบก็บ่ต้องกิน
อืม อันนี้ อันนี้แจ่วขมบ่
จ้ะ
แจ่วขมจ้ะเอาเอาบ่เป็นหยังขอบคุณหลายๆกำนันเอาเลยเอาเลย
แจ่ว จ้ะ
ตามสบาย อันนี้เป็นผักกินกับแจ่วฮ้อนเด้อพี่น้อง
ให้แม่น้อยซิม เอาเลยเอาเลย มาก
อันนี้ชุดหนึ่งก็จะได้ประมาณนี้แหละ เนื้อขาลังพี่น้อง ชุดละจักบาทกูบ่ได้เบิ่งราคาเนาะ
ร้อยเก้าสิบเก้า
ร้อยเก้าสิบเก้า
เอาไปเปลี่ยน
เนื้อขาลังพี่น้อง
เป็นล่างใส่เป็นล่าง
เอาเดี๋ยวถามหมอแป๊บหนึ่งพี่
ตอนจะที่ล่างแล้ว
อืม
ว่า
อืมเดือดแล้ว
เดือดแล้วบ่ จ้ะเดือดเฮาก็เอาผักใส่
เพราะว่า
ก็ให้มันเดือดกว่านี้สักก่อนก็ได้จ้ะ อืม ผักใส่ลงไป ผักใส่ลง
โอ้เดือดที่ดอกจนมีควันรวมย
จ้ะ
ใส่บ่น่ะ
ใส่จ้ะ อืม
ต้องรวมแรงรวมใจ
เห็ดใส่ลงไปค่ะ
ใช่
ข้าวเอาข้าวเจ้าขึ้น
อืมแบบกัน
และสุดท้ายเอากำนันใส่เลย
ใส่เบิดเลยบ่
จ้ะบ่ซั่นใส่ครึ่งหนึ่งก็ได้สักก่อน มันสิเป็นหม้อก่อน จ้ะใส่จำนั้นสักก่อนก็ได้ เดี๋ยวเราจะใส่อีก ฝาปิดไว้กำนัน
เฮ็ดให้มันห่มบ่
จ้ะ
นะ
อันนี้ยำแซลมอนนะคะ อันนี้ตับหวานพี่น้องอันนั้นถึงบ่
โอ้แซ่บแซ่บตับหวานแซ่บอยู่
ตับหวานแซ่บพี่น้อง
เอาพี่ลีลองมึงจะคำ
จ้ะเอาเลยเอาเลยอันนั้นเอาเลยเด้อ
ว่าอย่าว่าเอาเลยก็ต้องเจ้าได้เป็นผู้ซิมมันจังสิรู้จัก
ตาซ้ำ เอาเอาซิมซิม เป็นได
ต้องใส่สะระแหน่นำ
อันนี้ลาบเป็ด ลาบเป็ดพี่น้อง ปลาอาหารเฮาคือหลากหลายแต่พี่น้อง
ทีนี้เป็นหยังเนี่ย
ลาบเป็ดอันนี้ยำแซลมอน
เฮ็ดจั่งใดคนใส่กันบ่
จ้าเอาเลย คนก็ได้บ่คนก็บ่เป็นหยังเพราะว่ายำแล้วจ้าเอากินใส่ผักเลย
ชิมจะคำเลยนะ
ยำแซลมอนจ้าเอากินเลยซิมได้หลายคำเลยค่ะมันแซ่บ
คนน้อยถุงหาก็
อืม อันนี้คือแซลมอนปลาต่าง
เอาไปทางทีนี่นะตัก
บ่เคยกินจักเทื่อเด้พี่น้องเอ้ยได้บีบนี่
ประเทศเด้อพี่น้อง จ้า อ่า
นั่ง
อันนี้กินได้ปลา
เป็นเป็นพยาธิบ่น้อนี่
บอบอจ้าบอ อันนี้ปลามีประโยชน์ปลาราคาแพงปลาต่างประเทศ
อืม
ปลายำแซลมอนเป็นไง สุดยอดบ่
แซ่บน้ำจิ้ม
มันสินุ่มเนาะมันละลายในปากได้เนื้อมัน
อืม ละลายในปากเลย
จ้ามันแซ่บ
เนี่ยลงท้องก่อนน่ะ
จ้า
จักบ่ล่ะว่าแซ่บบ่
รอกินหลายต้องท้องก่อนค่อยหุ่น
เอาแม่ซิมแม่ซิมยำแซลมอนแม่ น้อยซิมแล้วบ่ซิมแม่ ซิมซิม
ย่ำบ่
จ้า
ยำแซลมอน
เอาซิมย้วน เออ
ลาบเป็ด
มันสินุ่มรสชาติ
ลาบเป็ดจังหน่อยก่อนนะ
จ้าเอาลาบเป็ด
อืม
เป็นจังได
ใส่กากป้อม
เรื่องที่ไปตอนเลย
ลาบเป็ดใส่กากเป็ดเคยเห็นบ่นี่
บ่แม่นบ่แม่นกากหมูบ่คือหนังเป็ด
โอ้ยเขาบ่มาเคยกันดอก
กากเป็ดแซ่บหนังหนังเป็ดพี่น้องอืม ฮะ ยวน สายลุยยวนทางพุ่น
อ๋อเชิญนะครับบัดนี้
จ้า แซลมอน ละลายในปากบ่ กำนันชิมแล้วบ่รู้เรื่องเลยว่า
มันไหลลงท้องก่อน
ไหลลงท้องก่อน
มันแซ่บหลาย
เข้าแก้วบ่
เลยบ่รู้จักรสชาติ เป็นไดยวน แซ่บปานนะพี่น้อง เอาทางนี้ซอย หวานแม่นบ่เนื้อหวานเนื้อนุ่มหวานเนาะ เป็นได
บ่หยาบจักเม็ดเลย
เออบ่หยาบแล้วเนาะเนื้อมัน
บ่ลองกินเบิ่ง
อ่อนนุ่มเอาแม่น้อยลองแม่
ลอง แซลมอนแหมพอดอก
เอาลองลอง
เอา
ฮะ เป็นหยังก่อ
บ่เอาคันว่า จะดิบตัว
โอ้ย เขากินแต่ดิบเด้
เขาบ่กินดิบ
จ้ะ อิหยังกำนัน
สงสัยสิมันพุ่ง
ฮะ
ต่อจากไต
อ๋อเขามาทอดมันเลย
มาหา ครับ
พองขึ้นเนาะ
เอาครับพี่ลีมันไปเสี่ยมรสรสชาติมันเป็นไง
โอ้ย มันแขวบ่ดีมันสิไหวบ่ล่ะกำนัน
จิ้มน้ำจิ้มอยู่ร่อง
ทอดกรอบๆหนังเป็ด
บ่มันหนัง ต่อต่อพุ่ง
อืม
ว่า
กรอบ
แฟนๆสิบ่กลืนน้ำลายนำบ่น้อ
นั่นแล้วจังว่า อ่ะ
โอ้โหแจ่วฮ้อนนะครับเด้อเนี่ย
แจ่วฮ้อนแซ่
ฮ้อนอีหลีว่าเหลียวเบิ่ง
บๆแซ่บๆเด้อพี่น้อง
ครับ ผักกาดขาวห่อซี้นขาลัง ลำบักใหญ่
เป็นจั่งใด สุดยอดบ่เนาะรสชาตินัวดีพี่น้องบ่มี อิ่มแล้วพี่น้องแซ่บแซ่บ กินเรียบร้อย เบิด ทุกแนว แซ่บแซ่บพี่น้องมาลองเด้อมาลองชิมเด้อ
เจ้าของห้องบ่เจ้าค่ะ เป็นหน่อยโพดละ
ทางเสลภูมิพี่ละพี่น้อง มีทุกแนว ก๋วยเตี๋ยวก็มีพี่น้อง ลาบเป็ด
ไม่เขาแนะนำอย่างเขาจัก
แจ่วฮ้อนมีทุกแนวพี่น้อง
เขาหันราคาพิเศษที่เขาเป็นว่าราคาจำนี้